การตอบเขาเนี่ยไม่ใช่เพราะเราอยากจะให้เขาทำอะไร แต่เราต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ ว่ามันมีการพิสูจน์ได้ ข้อมูลที่พูดออกไปต้องสามารถพิสูจน์ได้มี การค้นคว้ามีการ บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดความเชื่อมั่น ที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ประชาชนเขาเชื่อเราก็คือความเชื่อมั่นในตัวเรา trust นะครับว่าเราไม่ได้ไปหลอกเขาเราไม่ได้ไปทำเพื่อธุรกิจของเราไม่ได้ไปทำเพื่อเอ่อให้สังคมมาเห็นเราเด่นอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเราทำเพื่อช่วยเขา นะครับการที่เราให้เป็นผู้ให้เนี่ยครับประชาชนเป็นผู้รับเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อถือแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติตาม
ความหมายของการวางแผนกลยุทธ์ได้นะคะวัตถุประสงค์การเรียนรู้ข้อที่สองก็คืออธิบายขั้นตอนการจัดทำการวางแผนกลยุทธ์ได้นะคะ แผนกลยุทธ์คืออะไรคะจริงๆมันก็คือแผนระยะยาวเชิงรุกขององค์กรพี่น้องทุกคนก็อยู่ในองค์กรนะคะซึ่งมันจะครอบคลุมทั้งภารกิจทุกด้านนะคะเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนที่จะนำไปสู่วิสัยทัศน์ที่เรากำหนดองค์กรของเรากำหนด
กว่าคนเนี่ยมันจะมันจะเจ็บป่วยแล้วก็เกิดโรคเรื้อรัง แล้วก็เสียชีวิตก่อนเวลานะครับ รวมทั้งเป้าหมายที่หนึ่งด้วยขจัดความยากจนที่ผมได้พูดไปแล้ว คนยากจนจำนวนมากต้องเสียชีวิตเสียเงินไปจากการซื้อบุหรี่ทั้งทั้งที่เขามีเงิน น้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ว่าเป้าหมายที่สี่ว่าด้วยการศึกษาหมายความว่าคนยากจนหลายล้านคนนะที่สูบบุหรี่เนี่ยมันก็ทำให้ ลูกของเขาเนี่ยการสนับสนุนการด้านการศึกษาก็จะน้อยลงด้วยนะ
และสุดท้ายนี้อยากฝากทุกคนว่าการพัฒนาข้อเสนอโครงการและการบริหารโครงการไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องของเอกสารหรือตัวเลขนะคะ แต่คือเครื่องมือที่จะพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ ทั้งกับคนรอบตัวชุมชนและสังคม ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสังคมไทยปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอย่างยั่งยืน